คือ เรื่องทั้งหมด มันเป็นเรื่องผลของกรรมกับวิบากของกรรม ในเมื่อมันเป็นเรื่องผลของกรรมและวิบากของกรรม ที่จะเรียกว่าขันธวิบากกรรมวิบาก แล้วก็พอ เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วเราก็พอ บัดนี้เราก็กลับมาดูตัวของเรา ทั้งหมด เห็นมันเป็นอากาศ หรือเห็นว่ามันเป็น ที่ว่างเปล่าเฉยๆโลกนี้ไม่ใช่เป็นของใคร โลกนี้เป็นของ เป็นของสูญเปล่า ตัวเราเองก็จะสูญเปล่าเหมือนกันกับคนอื่นๆเขา หรือคนอื่นๆเขาก็จะสูญเปล่าเหมือนกับเรา แต่เราได้ทำหน้าที่ในการปฏิบัติ ได้ทำความเข้าใจกับการปฏิบัติ ตามสมควร ในแนวทางของวิปัสสนาหรือแนวทางของสมถะ หรือแนวทางของฌาน เรามีที่พักจิตของเราอันนี้เป็นการดีที่สุด ถ้าหากเราไม่มีที่พักจิตของเรา ยังน่าสงสารนะทุกวันนี้ ไม่ความไม่เข้าใจในพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อุเบกขาไม่ลง เรื่องอะไรก็จะให้มันเป็นไปตามใจหวังของเรา แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ไปคิดถึงเรื่อง ตามใจหวังของเราอย่างเดียว เราต้องคิดถึงเรื่องกรรม ที่เรียกว่าขันธวิบากหรือกรรมวิบากของแต่ละคน ที่เกิดขึ้นมา แต่ละคนที่เกิดขึ้นมานั้นก็มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำหน้าที่อุปถัมภ์ครูบาอาจารย์ต่างๆก็เพราะมันมีผลของกรรม ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นเราก็ทำหน้าที่ของเราไปตามสมควร แต่เราต้องบำเพ็ญบริพรหมวิหารสี่ให้สมบูรณ์ เพราะว่าถ้าหากเราบำเพ็ญพรหมวิหารสี่ไม่สมบูรณ์ มันเป็นทุกข์ความดันขึ้นเลย เพราะ เพราะมันทุกข์ ทุกข์จนหาที่ปลงที่วางไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจกับตัวของเราว่า เราจะทำอะไรก็ตาม ด้วยความเมตตาด้วยความกรุณาด้วยความมุทิตาด้วยความอุเบกขา เราต้องบำเพ็ญพรหมวิหารสี่นี้ให้สมบูรณ์ เราทำตามหน้าที่ พลเมืองศีลธรรมเท่านั้น มันจะเป็นไปยังไงก็ตามเมื่อเราได้ทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้ว อย่างทุกวันนี้ ที่เขาพูดถึงเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆอาตมาพูดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีคนตายเท่าไหร่ มีคนเป็นโรคปัจจุบันทันด่วนตายเท่าไหร่ มีคนเป็นโรค ที่น่าสงสารที่สุดเดี๋ยวนี้เด็ก แรกเกิด เข้าโรงพยาบาลวันละพันกว่าคน เด็กแรกเกิด เข้าโรงพยาบาลพันกว่าคนนี่ตายเท่าไหร่บัด ถ้าตายสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเท่าไหร่ นั่น คนก็ยิ่งเกิดน้อยอยู่แล้วบัดนี้ แล้วพวกนี้เกิดมาแล้วก็ไม่สมบูรณ์อีก นั่น ฉะนั้นถึงว่าเมื่อเราพูดเมื่อสมัยยี่สิบปีก่อนเราก็พูด แต่เขาไม่เห็นสนใจเรา เขายังมาพูดว่าพระอยู่ในป่าในดอยจะมารู้จักเรื่องเครื่องยนต์กลไก เรื่องดินฟ้าอากาศได้ยังไง นั่งหลับหูหลับตาอยู่ในป่าเฉยๆไม่ได้เรียนเรื่องเครื่องยนต์กลไก เราจะเรียนเรียนหรือไม่เรียน ถ้าคนมีสติปัญญาพอ ก็มาสอบสวนดูที่ว่าวิธีคิดของเขาเขาคิดมาจากหลักอะไร เขามีหลักอะไรเป็นการคิด เขาใช้หลักเยธัมมาเหตุภวา ธรรมทั้งหลายนั้นจะต้องมีมาแต่เหตุ เมื่อเหตุดีผลก็ดี เหตุไม่ดีผลก็ไม่ดี ฉะนั้นในเมื่อเรา ทำเหตุมาที่ไม่ดี และจะให้ผลมันดีได้ยังไง อย่าง เรื่อง ไม่กลับไปดูต้นตอของมัน อย่างไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างนี้ ถ้าเรากลับไปดูต้นตอของมัน มันไม่ได้ยากอะไร ที่มันทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันมีผลประโยชน์ร่วม ดังนั้นมันวิธีคิดในเรื่องต่างๆทั้งหมด ไม่ใช่ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่เข้าใจ คนทั้งหมดเขาเข้าใจทั้งหมด แต่ทำไมเขาไม่ปฏิบัติ ตามแนวทางที่มันเป็นไปกับมรรค ก็เพราะมันมีผลประโยชน์ร่วม ฉะนั้น เมื่อเราเข้ามาปฏิบัติ ในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าเราเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็มาบำเพ็ญเพียรของเรา ใช้พรหมวิหารสี่ให้บริบูรณ์ ตั้งใจปฏิบัติแนวทางการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้า เมื่อเราปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระเจ้าแล้ว เรื่องทั้งหมดไม่มีอะไร มันจะสูญเปล่าด้วยกันทั้งหมด อย่างเมื่อคืนนี้พูดถึงพระเจ้าจักรพรรดิ มหาศรีสุทัศนะ มีอายุไขถึง สามสิบสองหมื่น ปี เมื่อครบอายุไข สามสิบสองหมื่น ปีก็ต้องจากโลกนี้ไปเหมือนกันกับคนทั่วไป ราชบัลลังก์ไม่ได้สนใจ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องจากโลกนี้ไป ก็ต้องจากไป ฉะนั้นถึงว่า จะมีอายุเท่าไหร่ อันนั้นไม่มีข้อสำคัญ ข้อสำคัญอยู่ที่ว่าการบำเพ็ญเพียรของเรา เป็นไปกับมรรคผลนิพพานตามแนวทางของพระพุทธเจ้าหรือยัง อย่างเวลามันจะจุติภพจริงๆ เวทนา มันจะกล้าแสนสาหัส แล้วเราจะหลบเวทนาด้วยสมาธิภาวนา ด้วยการปฏิบัติด้วยสมถะหรือด้วยวิปัสสนาหรือด้วยฌาน แต่การที่จะหลบสมาธิภาวนานี่ต้องหลบด้วยฌานถึงจะหลบพ้น แต่ถ้าหลบด้วยสมถะ มันไปอยู่ในอัปปนาสมาธิได้ชั่วคราว แล้วมันก็ต้องกลับมาเป็นปกติจิต พอมันกลับมาเป็นปกติจิตมันก็ มีเวทนาเข้ามาครอบอีก ดังนั้นแต่ถ้าหากเราหลบไปอยู่ที่ฌานตามที่เราฝึกตามแนวทาง ของฌานแล้วบัดนี้ รูปฌานสี่อรูปฌานสี่ สัญญาเวทยิตนิโรธ คำว่ารูปฌานสี่ ก็มีวิตกมีวิจารมีปิติมีสุขมีเอกตา ปฐมฌานดุติยฌาน วิจารปิติสุขเอกตา ตติยฌาน ปิติสุขเอกตา ปัญจมฌาน มีเอกตากับอุเบกขา ข้ามไปใน อรูปฌานสี่ อากาสานัญจายตนะ มีแต่อากาศว่างเปล่า วิญญาณัญจายตนะมีแต่วิญญาณเต็มโลกเต็มแผ่นดิน อากินจัญญายตนะหาประมาณไม่ได้ เนวสัญญานาสัญญายตนะ จะว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่จะว่าไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ สัญญาเวทยิตนิโรธ นี่จะดับสัญญากับเวทนาโดยประการทั้งปวง เหลืออยู่ที่ความรู้กับเจตนา ที่มีเจตนาอยู่ในฌานอันนี้ตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ เสร็จแล้วเราก็ถอยมาตามลำดับจนเป็นปกติจิตเข้าไปใหม่ ไปถึงระหว่างกลางฌานทั้งสี่ แล้วก็พิจารณาถึงเรื่อง อายุไขพิจารณาเรื่องกรรมพิจารณาทั้งกรรมทั้งอายุไข หรืออุปฆาตด้วยโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันทันด่วน ถึงเวลามันจะจุติภพแล้วหรือยัง และถึงเวลาเราก็กำหนดไปถึงวัน เวลา ที่เราจะจุติภพ ถ้าตามแนวทางของพระโยคาวจรเจ้า ก็จะไปจุติภพ วันเพ็ญ เดือนไหนก็ได้ วันเพ็ญเดือนสิบสองวันเพ็ญเดือน อย่างหลวงปู่เทศ วันเพ็ญเดือนหนึ่ง หลวงปู่ฟั่นวันเพ็ญเดือนสิบสองเอ้ยเดือนสอง หลวงปู่ขาววันเพ็ญเดือนหก หลวงปู่อ่อนก็วันเพ็ญเดือนหก เป็นไปได้ตามแนวทางของพระโยคาวจรไหมถ้าเป็นไปไม่ได้วันไหนก็ได้ เพราะ มันสิ้นสุด ทั้งกรรมทั้งอายุไข มันเกิดปัจจุบันทันด่วนขึ้นมาจะสิ้นสุดก็สิ้นสุดก็สิ้นสุด เราก็ไปพักจิตอยู่ที่สัญญาเวทยิตนิโรธ ได้กำหนดวันเวลาที่เราจะจุติภพ เมื่อได้เวลามานี่ เราเคลื่อนจิตออกมาจากสัญญาเวทยิตนิโรธตามลำดับธรรมดา แล้วก็เข้าไปใหม่ พอถึงระหว่างกลาง ถึงเวลาเราจะสิ้นสุด อายุไข สิ้นสุดกรรม สิ้นสุดทั้งกรรมทั้งอายุไข แต่ ความเร็วของจิต ในระหว่างที่มันทำหน้าที่ในการที่จะจุติภพ มันเพียงแค่ ขยับนิ้วเท่านั้น มันไปได้ทั่วหมดแล้ว เพียงแค่ขยับนิ้ว เหยียดนิ้วออกกำมือนิ้วเข้าแค่นั้นมันไปได้รอบหมด ฌานทั้งหมดมันเข้าเข้าออกออกได้รอบหมด ในขณะที่ขยับนิ้วเท่านั้น เสร็จแล้วมันก็ลงมา ตามลำดับไปพักจิตอยู่ในสัญญาเวทยิตนิโรธ ได้กำหนดเวลา วันเวลา แล้วก็ถอยจิตมาตามลำดับแล้วก็เข้าไปใหม่ พอเข้าไปแล้วก็ไปจนถึงสัญญาเวทยิตนิโรธอีกแล้วก็ถอยกลับมาตามลำดับ เข้าเข้าออกออกอยู่อย่างนั้น พอถึงวันเวลาที่เราจะจุติ ในระหว่างกลางฌานทั้งสี่ เราจุติในระหว่างกลางฌานทั้งสี่ มันจะมีช่องว่าง เรียกว่าจุติภพแล้วเท่านั้น ไม่มีคำอธิบายต่อ ถ้าคำอธิบายต่อก็เป็นสมมุติ อันนี้ไปในที่ที่ไม่มีสมมุติ ฉะนั้นการทำหน้าที่ในความเป็นพระโยคาวจรเจ้า หรือในความเป็น บริษัทสี่ เราจะต้องทำให้เกิดความชำนาญ ในการทำสมาธิภาวนาในการทำฌานหรือในการทำอะไรก็ตาม เพราะหลักธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้ามีอยู่แล้วทั้งหมด ไม่มีอะไรที่ผู้เจ้าไม่ได้พูดไว้ เราอยากจะทำอะไรเราอยากจะรู้อะไรเราอยากจะเห็นอะไรเราเห็นได้หมด อย่าง อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปด พูดไว้หมด สติปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ธรรมแห่งเครื่องสำเร็จ ความพอใจ คำว่าอิทธิบาทสี่ สติปัฏฐานสี่ก็คือกายเวทนาจิตธรรม สมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะสกิตตะวิมังสา อินทรีย์ห้า ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันมีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว พละห้าคือกำลัง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา โพชฌงค์เจ็ด สติสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ พระเจ้าไม่ได้สอนให้เราหลับอยู่เฉยๆคำว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ก็คือมาพิจารณาอะไรมาพิจารณาร่างกายของเรา ไปจนถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันนี้อุเบกขาสัมโพชฌงค์อันนี้เป็นอุเบกขาของการตรัสรู้ แล้วก็มรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิ ความคิดชอบคือความคิดเห็นภัยของวัฏฏะ ก็ดูที่ว่า โลกมนุษย์ มีความสุขกันที่ตรงไหน เรามีร่างกาย เรามีความสุขที่ตรงไหนในร่างกายของเรา หาความสุขในร่างกายไม่มีเลย มันมีตรงไหนที่ว่ามันจะมีความสุขในร่างกายไม่มีเลย ความสุขในร่างกายไม่มี ความสุขในโลกนี้ก็ไม่มี มีแต่ของที่มันไม่เที่ยงทั้งหมด จะไปบอกว่ามีความสุขได้ยังไงเพราะมันเกิดขึ้นมาด้วยความไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยงมันก็ย่อมเป็นทุกข์ เมื่อมันเป็นทุกข์ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ย ไหนว่ามันมีของที่มัน นั่นมันไม่มีอะไรที่จะเป็นสมบัติของเรา ในโลกนี้ ฉะนั้น เมื่อเราบำเพ็ญเพียรมาถึงระดับนี้แล้วนั่น มันเป็นเรื่องของธรรมดาสัตว์โลก ความโลภความโกรธความหลง ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสทั้งหลายเป็นเรื่องของธรรมดาของคนที่มีความโลภความโกรธความหลง แต่คนที่ละความโลภความโกรธความหลงได้แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้เห็นมีอะไรที่แปลกที่ใหม่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของผู้ปฏิบัติ ที่พึงจะรู้จะเห็นตามแนวทางของการปฏิบัติเท่านั้น ฉะนั้นอะไรก็ตามที่จะมาปิดบังจิตใจของเราก็เป็นเรื่องธรรมดา เราอยากรู้เราก็รู้เราไม่อยากรู้เราก็ไม่รู้ เราอยากเห็นมันก็เห็นถ้าเราไม่อยากเห็นมันก็ไม่เห็นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมัน เป็นเรื่องธรรมดาทั้งหมดในการปฏิบัติ ไม่มีอะไรใหม่ และไม่มีอะไรที่เก่า เป็นของที่ไม่ยั่งยืนด้วยกันทั้งหมดโลกนี้ก็ไม่ยั่งยืน สังสารวัฏอันนี้ก็จะสิ้นสุดในถึงเวลาที่จะสิ้นสุด วันก่อนเคยพูดถึงเรื่อง สังวัฏกัป มันจะสิ้นสุด ในหลังจากพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรตรัสรู้แล้ว อีกสี่หมื่นปี แล้วก็จะพระศรีอริยเมตไตรจะประกาศปรินิพพาน พอประกาศปรินิพพานปุ๊บนี่ ไม่มีใครนะทำศพให้พระสงฆ์ พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายนี่ปรินิพพานไปพร้อมกันหมด แล้วก็ โลกนี้ก็สิ้นสุด สังสารวัฏอันนี้สิ้นสุดคือ กลายเป็นไฟ กลายเป็นไฟมาลายกันนั่น ไฟมาลายกันจะทำลาย ซากศพทั้งหมด เป็นเถ้าถ่านไปนี่ นั่น ดังนั้นสังสารวัฏอันนี้ก็คือสิ้นสุด ถึงเวลาสิ้นสุดก็คือสิ้นสุดภัทรกัป ภัทรกัปอันนี้เป็นภัทรกัปที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย พระพุทธเจ้า ที่มาตรัสรู้ถึงห้าองค์ พอครบห้าองค์แล้วก็จะสิ้นสุดภัทรกัปเนี่ย ทุกอย่างมันมันเป็นด้วยความไม่เที่ยงของมันโดยธรรมชาติของมันทั้งหมด มันเป็นธรรมดาของมัน ฉะนั้นพวกเราที่เข้ามาปฏิบัติพวกเราที่เข้ามาศึกษาธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราเห็นอย่างเดียวว่ามันมีแต่ของเกิดกับของดับ ไม่ได้มีอะไรที่ว่า จะเป็นของจีรังยั่งยืนทั้งหมดภัยพิบัติเกิดขึ้นทุกหย่อมยากนั่น มาตอนนี้ไอ้เรื่อง ภัยพิบัติจากอากาศเป็นพิษ มาคิดไปคิดมาถึงเรื่องไดโนเสาร์มันหมด มันสูญพันธุ์ไปก็เพราะยังไง เพราะไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์ไปก็เพราะอากาศเป็นพิษนี่มั้ง ที่เป็นนอนรวมกันตายอยู่เป็นกองเป็นกองอย่าง ที่อำเภอสหัสขันธ์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ไดโนเสาร์ไปรวมกันอยู่ตรง วัดป่าสักวัน